เจนจัดพระศาสนาลูกขอเชิญสรรเสริญแล้วก็เชิญมาเมื่อลมครูจารย์อย่าชายาย
บรมครูละพ่อปู่จอมทองสิบนิ้วสนอง ได้เหลื่อมใส เมื่อปู่สดับและเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการา
เสด็จลงมา
ม
เพื่อทานโย ของแต่เป็น